สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปดำดิ่งกับหนึ่งในเรื่องเล่าที่ทั้งน่ากลัว สยองขวัญ และเต็มไปด้วยบรรยากาศลึกลับที่หลายคนฟังแล้วอาจต้องเปิดไฟนอน เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ติดค้างอยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับปรโลก เป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ความสับสนทางจิตใจ และสิ่งลี้ลับที่ยากจะอธิบาย มันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องผีแบบธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่โยงกับสภาพจิตใจของคน และความหลอนที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด แต่กลับกลายเป็นประตูเชื่อมสู่ความตาย
ฟังเกริ่นแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะคะกิติ คือถ้าพูดถึงเรื่องผีไทยหลายคนก็คงนึกถึงความดิบ ความหลอน ความน่ากลัวที่แทรกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน บางทีบ้านไม้เก่าๆ บางทีหอพักโทรมๆ หรือวัดร้างแถวๆบ้าน ที่เราคิดว่ามันก็แค่สถานที่ธรรมดา แต่จริงๆ แล้วกลับเก็บงำอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ และเรื่องนี้ก็เล่นกับบรรยากาศแบบนั้นเต็มๆ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เริ่มจากตัวละครหลักสองคน คือผู้หญิงที่เป็นนักจิตวิทยา เธอเป็นคนที่พยายามหาคำอธิบายเชิงเหตุผลกับสิ่งลี้ลับ กับอีกคนคือชายหนุ่มนักเขียนผู้หลงใหลเรื่องผีและเรื่องเล่าท้องถิ่น ทั้งคู่เข้ามาพัวพันกับหอพักเก่าๆในชนบท ที่มีข่าวลือว่ามีคนตายอย่างเป็นปริศนา แล้วก็ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ พวกเขาเข้ามาสืบค้นเพื่อหาความจริง แต่ยิ่งค้นลึกก็ยิ่งเจอเงางำที่น่าขนลุก
และที่น่ากลัวก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบพอเจอผีแล้วก็บนบานหรือทำพิธีแล้วจบ แต่เป็นเรื่องที่ยิ่งนานวันจิตใจของคนเองก็เริ่มแปรปรวน ยิ่งเข้าใกล้ความจริงเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนถูกกลืนเข้าไปในวังวนของความหลอน เหมือนวิญญาณที่ติดค้าง มันไม่ได้แค่ปรากฏตัวเพื่อหลอก แต่เหมือนมันพยายามจะดึงจิตใจของคนให้บ้าคลั่งตามไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้พิเศษคือ มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องผีที่ออกมาหลอกแบบตุงแช่ แต่มันใช้วิธีการเล่าแบบปริศนา เหมือนพัซเซิล เราต้องค่อยๆ ต่อชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ว่าใครตาย ที่ไหน ทำไมถึงตาย แล้วทำไมวิญญาณถึงยังไม่ไปไหน และบางทีคำตอบก็ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะง่าย ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ และที่น่ากลัวมากคือบางครั้งมันไม่ชัดเจนว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง อันไหนเป็นภาพหลอนจากสภาพจิตใจของตัวละครเอง ยิ่งนักจิตวิทยานี่แหละ เธอพยายามใช้เหตุผลตลอดเวลา แต่เมื่อเจอสิ่งที่เกินจะอธิบายได้ เหตุผลก็ค่อยๆ แตกสลาย ทำให้เราสงสัยไปด้วยว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือว่าความบ้าคลั่งภายในใจคน
และแต่ละฉากของเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าบรรยากาศมาเต็มมาก หอพักเก่าๆ ที่ไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบ วัดร้างที่เงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง บ้านไม้ยกพื้นตอนกลางคืนได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินข้างบน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย พอจินตนาการตามนี่คือหลอนจนไม่อยากอยู่คนเดียว
โอ้ย ฟังแล้วฉันนี่กอดหมอนแน่นเลยค่ะกิติ คือฉันชอบมากเวลาเรื่องเล่าไทยมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวัน มันทำให้เรื่องน่ากลัวกว่าหนังฝรั่งหลายๆ เรื่องนะ เพราะเราเองก็เคยเดินผ่านวัดร้าง เคยไปนอนหอพักเก่าๆ หรือเคยนั่งอยู่ในบ้านไม้ที่มันส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าด แล้วจู่ๆ ก็นึกถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ และความสนุกคือผู้ฟังเองก็เหมือนถูกท้าทาย ให้ลองเดาว่าสิ่งที่ตัวละครเจอจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มันเป็นผี หรือเป็นความทรงจำที่ถูกกดทับ หรืออาจจะเป็นบาปที่ติดค้างอยู่ในจิตใจคน เรื่องนี้มันเล่นกับความกลัวแบบจิตวิทยามากกว่าจะเป็นแค่การทำให้เราตกใจอย่างเดียว
ซึ่งพอเราพูดถึงจิตวิญญาณที่ติดอยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับปรโลกนะคะ ฉันว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมวิญญาณถึงไม่ไปไหน ทำไมถึงวนเวียนอยู่ที่เดิม มันสะท้อนความทุกข์ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความลับบางอย่างที่ไม่ถูกเปิดเผย แล้วก็ยังโยงกลับมาที่ตัวละครที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าจะรับมือกับมันยังไง
และนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผี แต่เป็นการชวนให้เราคิดต่อว่า จริง ๆ แล้วผีอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าความบอบช้ำของจิตใจคน และบางทีเราทุกคนก็มีวิญญาณที่ติดค้างอยู่ในใจเราเอง
ฟังแล้วอินมากค่ะกิติ คือเหมือนกับว่าตัวละครแต่ละตัวก็สะท้อนให้เราเห็นด้านมืดของคนธรรมดา แล้วก็ทำให้เราคิดต่อไปว่า จริง ๆ แล้วคนกับผีใครน่ากลัวกว่ากัน
ใช่เลยครับ และถ้าคุณผู้ฟังอยากฟังเรื่องเต็ม ๆ ที่เล่ารายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งปริศนาที่ซับซ้อน เหตุการณ์หลอนที่ขนลุก และบรรยากาศที่บีบคั้นจิตใจ ผมอยากชวนทุกคนไปฟังได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ
และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าสุดหลอนที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกัน
ใช่ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันในเรื่องเล่าสุดสยองครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ